นี่ครับ171กับ170 17กับ27ครับสมัยนั้นต้องบอกว่าห้าวจ,จริงๆนะครับบาบาฮัสกี้ต่อยหลับต่อยรู้มาหลายรายครับอืมเนี่ยครับโดนขวาแล้วครับชนะเพชรต้องระวังนะครับจิ้มลำตัวบาบาโอ้โหมัดโอ้โห้ยโ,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 โดนตักศอก เวียงมาแต่ละทีนี่ใจหายว่าจริงๆครับบาบาักกี้โอ้ชนะเพชรกบต้องไม่ตกใจครับหัวทับนอย่างเรื่อยๆมาเรียงๆครับชนะเพชรเกียรติเจริญชัยเ,เน้นช่วงล่างเป็นพิเศษก่อนและขณะที่บาบักนี่มั่นใจอยู่เลยครับพลังกำปั้น ก็ยังดูจังหว่อยู่ครับชนะเพชรอ้าวจารยุยพรครับวัยรุ่นจากสงขลาบอกแม่นีอดีตเหรียญทองโอลิมปิกครับมนัสปุนจำนงครับวันนั้นครงพู่มากับคุูดามสีจันนะครับมาให้กำลังใจชนะเพชรนชนะเพชรนี่ต้องไม่ตกใจนะครับโอ้โอมีเหมือนกันครับปัดขวาอ่า ประมาทไม่ได้แล้วล่ะครับบาบักค,ครับหมัดหนึ่งดีครับชนะเพชรโอ้บาบักบอกชอบเลยครับถ้าจะแลกหมัดกันนี่เข้าทางครับของมักครับหหวดร่างโอ้นง่งจริงๆครับเด็กคนนี้เน้นเจาะล่างเป็นพิเศษนะครับวันนี้โอ้ขวาตรงสวยโอ้หัวต่อยลำโตน่ากลัวครับ วันนี้ข้อดีของชนะเพชรก็คือไม่ฟอร์มัดของบาบักนะครับโอ้ไม่ฟอร์มไม่เท่าไหร่ครับสวนตลอดครับโอ้ใจนี่ใช้ได้นะครับอายุส7จปีแล้วเนี่ยครับชนะเพชรเพทิ้งลงไปครับ <c oughs> โอ้บาบาักคิดหนักเลยครับเด็กมันไม่กลัวครับไม่กลัวแถมยังทนกำปั้นได้ด้วย หมดล่างครับเจาะล่างมหมัดหนีสองครับหมอตังสออมาโดนหมาสวนอเ,เอาลื่นลื่นลื่นแม,มีโดนเตะขาหน้าไปด้วยครับชนะเพชรหมัดสวนครับจับจับวัดตีไม่ได้ครับ หมัดหนึ่งสองอจะสับศอกไม่โดนะชนะเพชรยกนี้เริ่มจะกล้าแล่กับปั้นกับบาบาักคักกี้เลยครับหมุนมาวงในโอ้โหต่างคนทางหมุนรอแค่จังหวะเลยครับทั้งคู่วงในนี่ไม่ชัดนะครับทั้งคู่ครับมาซ้ายกระแทก ต่อไปแค่งขวายังติดบ,บังจิ้มหมัดซ้ายนี่ทำได้ดีครับชนะเพชรบามักเนี่าจ,จะต้องเปลี่ยนแผนเลยนะครับเพราะว่ากำปั้นตอนนี้ต่อยไปแล้วชนะเพชรนี่ไม่สะเทือนโอ้โหถมัดเล่นวงในนี่ก็แม่แห่งจริงๆก็ไม่ใช่อาชีพถนัดของแกแบาบาค,ครับบาบักครับโอ้แข้งซ้ายดีครับชนะเพชร จกกังหวะก้มไปกันมันจะต่อยนิเจอแข้งของชนะเพชรออกก่อนทุกครั้งนะครับทำให้หลังๆลังิมัดของบาบักนี่ไม่ค่อยออก<ป>ีหมัดยับซ้ายโอ้โหแข้งซ้ายถึงครับ<ป>มาอีกแล้วครับเข่าซ้ายว<ป>งในไม่ชัดทั้งคู่<ป>ตอนหน้าจะไม่ใช่มวยข่าวอาชีพนะครับแต่จิ้มซ้ายหน้าชนะเพชรดีครับ โอ้ทำลายจังหวะบาบักได้เนี่ยดูครับจิ้มเย็บซ้ายหน้าครับหีบซ้ายหมัดซ้ายจิ้มซ้ายโอ้บาบักเจอแบบนี้ดักแบบนี้เข้าไม่ถูกเลยครับดูดักใจเลยครับตอนนี้บาบักฮักกี้นี่ครับจิ้มกระแทกเย็บซ้าย2หมัดเลยครับ อาจจะมาท้าดวลหมัดครับช<ป>นะเพชรบอกก็ไม่กลัวครับพยายามใช้บัตรยับซ้ายนะครับบาบาฮักกี้ห<ป>ดล่างโอ้ชนะเพชรตอนนี้ดูเหมือนว่าจะอ่านจังหวะจับจังหวะได้หมดแล้วละครับ<ป>โอ,โอ้โหที่ยับซ้ายเข้าอีกแล้วครับโอ้โดนหมัดขวาครับบาบาัก โอ้โหเมื่อมวยหมัดโดนหมัดบ้างครับคราวนี้โดนอีกแล้วอุย้ยโดนหมัดขวาของบาบักหน้าสะบัดครับ<ต>โอ้ประมาทไม่ได้ครับแต่ไม่เป็นไรครับแม่ถือว่าทนได้แล้วยกนีน้น่าจะเดินเครื่องเต็มสู่เพื่อต่อยเลยแหละครับบาบักฮักกี้ชนะเพชรก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังขึ้นไปอีกยังไม่ถึงครับหมัดขวา S <S <S ดีดแข้งซ้ายของบาบักครับโอ้สถนานการณ์นี้ยังดูไม่ออกครับโอ้ยบาดครับแต่อย่าประบาทนะครับหมาดของบาบักฮักกี้นี่แรงครับโอ้แข้งขวาดีครับไต่ฝังบาบักเกี่ยวไว้ทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาโอ้โหเผลอไปหน่อยครับชนะเพชรต้องชัดเจนเลยครับต้องชัดเจนเยอะๆกว่านี้ ยับร้อโอ้โหชายโครงก็เ oh. ปิดโล่งครับต oh ้องเตะเลยครับแบบนี nah ้โอ oh ้โหมาถึงสองครับโดนปลายโอ้บาบักนี่แกขยันจี่งลครับเอ้าโดนหมัดของชนะเพชรไปเหมือนกันครับโอ้โหไม่น่าเชื่ออายุ17เท่านั้นเองชนะเพชรครับแต่ต่อยได้นิ่งมากครับ โอ้และใจใหญ่จริงๆครับต่อยขวาไปครับรอดกาดหีหลวงลำตัวบ้างครับบาบักเลกหนึ่งนาทีนะครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของยกสุดท้ายแข่งซ้ายหน้าเขายังทำงานได้ดีครับบาบัก แต่ทีมงานของบาบาก็เร่งเลยครับให้เดินครับต้องรีบเดจสึครับบาบากเองก็แตกนะครับดูดูครับมีเลือดไหลบริเวณสันจมูกครับโอ้นี่ครับพิษหมัดแย็บของชนะเพชรเนี่ยครับมันอาจจะไม่ดหนักได้แรงครับแต่กระแทกซ้ำบริเวณเดิมๆเรื่อยๆครับมันก็สร้างความบอบช้ำครับแต่เข้าใกลเรื้อรั่วไปเลยครับ พยายามจะต่อยสวนยังไม่โดนครับชนะเพชรอ๋อแล้วก็เป็นบาบักฮากี้ครับแม่อาศัยเนี่ยครับได้ประโยชน์จากการเป็นมวยไฟเตอร์ครับเดินชนครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับ